ผิดความคาดหมายอย่างแรงนะพี่น้องวันนี้ ผิดความคาดหมาย เพราะว่าธรรมดา เขาบอกว่าปลูกไปเรื่อยๆปลูกแค่ วันละห้าต้นสิบต้นก็พอ ไปเรื่อยๆไม่ต้องเหนื่อยมาก วันละห้าต้นสิบต้นก็ หลายๆวันเข้า เยอะเอง วันนี้ผิดความคาดหมายพี่น้อง ซัดไปซะ สิบแปดต้นเมื่อวานนี้ปลูกไปแล้วสองต้นนะ ไผ่ซางมน <laughs> พี่น้อง นี่ไผ่ซางมน วันนี้ซัดไปซะที่เหลือทั้งหมดเลยเอาให้ เรียบไปเลยแหละพี่น้อง สิบแปดต้นสุดนู่นเลยพอดีเลยนะแถบหนึ่งเนี่ย แถบของที่ที่ผมคำนวณไว้คือแถบนี้ แถบเนี้ยแถบหนึ่ง นี่คือที่ของเพื่อนบ้าน เจ้าหนึ่ง แถบนู้นดงอ้อยอีกเจ้าหนึ่งนะพี่น้องเจ้าหนึ่ง แถบเนี้ยผมเอาไผ่ไอ้เนี่ยปลูก พร้อมกับ ไอ้ต้นไอ้นี่แหละ ไผ่ยอมลืมนาเนี่ยพี่น้อง ปลูกกับไผ่ ซางมนพี่น้อง เพื่อจะ เอาไว้สำหรับเพาะเห็ด เห็ด เพาะเห็ด ละโงกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเพราะว่าไอ้ใบนี่มันก็จะถมลงมาที่พื้นนี่ ใบขยอมด้วยนะแล้วเราก็จะได้ราดเชื้อ เพื่อทำ แหล่งอาหาร ในสามปีข้างหน้านู่นแหละไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ อีกสี่ห้าเดือนไม่ใช่พี่น้องมันต้องใช้เวลา ของวันนี้มันต้องใช้เวลาดอกเตอร์เกิดแกก็บอกแล้ว มันต้องใช้เวลา มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน อุปสรรคนานาชนิด เอาให้สุดก่อนครับ ถึงจะดูสวยงามไอ้ที่เขาดูสวยงามเนี่ย เขาผ่านมาสุดๆแล้ว ขั้นต่ำสามปีขึ้นไปแล้วพี่น้องนี่ วันนี้ปลูกสุดเลยนะโอ้โหแล้วลมแรงมาก นี่ดีนะมันต้นมันเล็กนะพี่น้อง ต้นมันเล็ก ลมแรงแรง อาจจะมีฝนตกก็ได้เย็นนี้เพราะว่ามันตกทุกวันนะตอนบ่าย ในพอพอปลูก ปลูกหมดเลย สิบแปดกอที่เหลือจากเมื่อวานเมื่อวานปลูกไปสองกอ วันนี้ซัดซะเลี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็เราก็จะมีรั้ว เป็นแถว สวยอีกแล้วไว้ให้พี่น้องได้ดู อีก สองปีนู่นแหละไม่ใช่ตอนนี้นะพี่น้องอีกสองปีเดี๋ยวดูมันสวยงามแล้วอีกสองปีนู่นแหละ